สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวของจางซวนกันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเขาเดินทางมาถึงเมืองหลวงเทียนอู่ ดินแดนแห่งใหม่ที่ทั้งยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายค่ะ อ้างอิงจากสู่รอยเท้าอสูรปฐมบทแห่งเทียนอู่ค่ะ
ครับ อาณาจักรเทียนอูนี่ต้องบอกว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจของจริงเลยนะ เป็นอาณาจักรระดับหนึ่ง มีอาจารย์ระดับ2ดาวคอยดูแล ซึ่งถือว่าสถานะสูงมาก
ระดับ2ดาวนี่คือไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเหมือนศูนย์กลางของอาณาจักรอื่นๆ อีก 12 แห่งรอบๆด้วย ทั้งเรื่องการฝึกยุทธ การค้าขายอะไรแบบนี้
แล้วตอนที่จางซวนมาถึงนี่เขามาคนเดียวใช่ไหมคะ เห็นว่าองค์หญิงโม่อยู่แยกไปก่อน
ครับ แยกกันไปก่อน จางซวนก็เลยเดินทางมาคนเดียว บนหลังเจ้าสัตว์อสูรวายุคำรามนั่นแหละ
แต่ระหว่างทางก็ไม่ได้พักเลยนะ เห็นว่าใช้เวลาศึกษาความรู้ตลอด
ใช่ครับ เขาใช้เวลาในหอสมุดเส้นทางสวรรค์ ทบทวนความรู้แล้วก็ประเมินพวกเคล็ดวิชาต่างๆ ของตัวเองด้วย โดยเฉพาะเคล็ดวิชากายา
เหมือนกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่
ครับ เขาก็อยากจะสอบเป็นอาจารย์ให้ได้เร็วที่สุดนะ เพื่อจะได้คือเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับคงซือ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับความลับเรื่องชาติกำเนิดของตัวเองด้วย
ที่ยังเป็นปริศนาอยู่
ครับผม
แล้วพอมาถึงเขตเมืองหลวงเทียนอู่ โอ้โห ภาพที่เห็นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จางซวนตะลึงไปเลยครับ เมืองมันใหญ่กว่าเทียนเสวียนที่เขาจากมาแบบหลายสิบเท่าเลยนะ
หลายสิบเท่า
ครับกำแพงเมืองนี่สูงลิ่วเลยหลายสิบเมตรทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตา ข้างในเมืองสถาปัตยกรรมก็ดูอลังการมากถนนหนทางกว้างขวางผู้คนรถมาเยอะแยะไปหมดคึกคักมาก
เหมือนภาพวาดมีชีวิตเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าการเข้าเมืองก็มีเรื่องนิดหน่อย
อ้าว ยังไงคะ
ก็โดนทหารยามหน้าประตูเรียกเก็บค่าเข้าเมืองนะสิครับ ตั้ง100เหรียญทองต่อคน
โห แพงเหมือนกันนะ
ครับ แต่จางซวนก็ไม่ได้จ่ายนะ เขาแค่หยิบตราสัญลักษณ์ศิษย์อาจารย์ออกมาโชว์
แล้วยังไงต่อคะ
ทหารยามเห็นปุ๊บท่าทีเปลี่ยนเลย รีบเชิญเข้าเมืองแบบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ทหารคนอื่นที่เห็นก็มองตามแบบงงๆปนไม่พอใจนิดๆแหละ
อ๋อ ตราสิทธิ์อาจารย์นี่มีอิทธิพลขนาดนั้นเลย
ครับผม แสดงถึงสถานะที่ไม่ธรรมดา
พอเข้ามาในเมืองแล้วจางซวนก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆสินะคะ
ใช่ครับ เดินดูนู่นดูนี่ทุกอย่างดูใหม่หมด สินค้าที่ขายก็คุณภาพสูงกว่าที่เคยเห็นในเทียนสวนเยอะ ผู้ฝึกหยุดเก่งๆ ก็เดินกันให้ว่อนเลย
อารมณ์เหมือนคนบ้านนอกเข้ากรุงเลยไหมคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย เขาเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
แล้วได้เจอใครบ้างไหมคะในเมือง
บังเอิญไปเจอศิษย์อาจารย์อีกคนหนึ่งชื่อหลิงเซียวเซล
อ๋อค่ะ
ก็ได้คุยกันนิดหน่อย ได้ข้อมูลสำคัญมาเรื่องหนึ่งคือการสอบอาจารย์ด่านสุดท้าย ที่เรียกว่าปัญหาปุจฉา
ปัญหาปุจฉาคืออะไรอะคะ
เหมือนเป็นการทดสอบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ยังไม่รู้รายละเอียดมาก แต่ก็น่าสนใจ แล้วก็ได้ยินเรื่ององค์หญิงโม่อยู่ด้วยนะ ว่าดังเหมือนกันที่นี่
แล้วก็ได้ยินชื่อใครอีกไหมคะ พวกอัจฉริยะอะไรแบบนี้
มีครับ ได้ยินชื่อ โม่หงอีคนนี้แหละ อัจฉริยะอันดับหนึ่งของเทียนอู่เลย
โอ้โห อันดับหนึ่งเลยเหรอคะ เก่งขนาดไหน
คืออายุยังน้อย แต่พลังยุทธไปถึงขอบเขตจงซือขั้นปลายแล้ว แล้วก็ไม่ได้เก่งแค่วิชาบูนะ เป็นทั้งโอสถกร ช่างหลอม แล้วก็ปรมาจารย์ค่ายกลระดับ2ดาวด้วย
โอ้โห เก่งรอบด้านขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ครับ เก่งมากๆ
หลังจากแยกกับหลิงเสี่ยวเซียวแล้ว จางเสวียนไปไหนต่อคะ
เขาก็เดินมาเรื่อยๆ จนเจออาคารใหญ่โต สวยงามมาก ดูมีศิลปะ นั่นคือสมาคมจิตรกร เขาก็เลยสนใจลองเข้าไปดู
เข้าไปในสมาคมจิตรกรบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ข้างในก็มีภาพวาดแขวนอยู่เต็มเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นภาพระดับหนึ่งที่เน้นความสมจริง จางเสวียนก็กำลังยืนดูสอบถามเรื่องภาพระดับสูงอยู่พอดี แต่ตอนนั้น
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็มีเสียงฮือฮาวุ่นวายนิดหน่อยตรงโถงกลางอะครับ คนกำลังตื่นเต้นกัน
ตื่นเต้นเรื่องอะไรคะ
การมาถึงของจี้โม่กงจือ
จีโม่กงจื่อใครคะเนี่ย
เป็นจิตรกรหนุ่มดาวรุ่งเลยครับ เพิ่งสอบผ่านระดับหนึ่งดาวมาหมาดๆ เขากำลังจะมาวาดภาพโชว์เพื่อประมูลเอาเงินไปสร้างหอภาพวาดอะไรทำนองนั้น
อ๋อ เป็นคนดังเหมือนกันนะ
ครับ ท่าทางก็ดูภูมิใจในตัวเองมาก รู้วิธีเรียกความสนใจ โดยเฉพาะผู้หญิงนี่กรี๊ดกราดกันใหญ่เลย
แล้วเขาวาดภาพอะไรคะ
เขาวาดภาพวายุโชยริมทารา วาดเร็วมาก ท่าทางก็ดูสง่างามนะ แต่
แต่
จางซีเวนที่ยืนดูอยู่เงียบๆ ก็สังเกตเห็นว่า ภาพมันสวยนะ แต่เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง คือเหมือนจิตรกรมัวแต่เก๊กท่าสวยตอนวาดมากไปหน่อย เลยยังไม่ถึงขั้นสุดยอด
เอาแล้วจางซีเวียนเผลอพูดออกไปหรือเปล่าคะ
เผลอครับ เผลอพูดวิจารณ์เบาๆ แต่จี้โม่หูดีได้ยินพอดีเลย
สวยแล้วสิคะ
ครับ จี้โม่ก็ไม่พอใจมากสิ เลยท้าจางซีเวียนประลองวาดภาพกันตรงนั้นเลย
ท้าประลองเลย เดิมพันคืออะไรคะ
เดิมพันแรงครับ ผู้แพ้ต้องคุกเข่าขอขมา แล้วก็ห้ามเข้าสมาคมจิตรกรอีกเลยตลอดชีวิต
โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ การประลองก็เริ่มขึ้นเลย มีรองหัวหน้าสมาคมระดับ2ดาว2คนมาเป็นกรรมการตัดสิน
จิโม่วาดอะไรคะ
เขาวาดภาพดอกโบตันที่เขาถนัดที่สุด ส่วนจางสวน อันนี้พีคครับ
ยังไงคะ
เขาขอยืมสัตว์อสูรธรรมดาธรรมดามาตัวหนึ่ง แล้วบอกว่าจะให้สัตว์อสูรตัวเนี้ยวาดภาพแทนเขา
ฮะ ให้สัตว์อสูรวาดภาพเนี่ยนะทำได้ยังไงคะ
เขาใช้เจินชี่หรือพลังภายในนี่แหละ ควบคุมสัตว์อสูรให้จุ่มเท้าในหมึก แล้วก็เดินย่ำย่ำบนกระดาษ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ตอนแรกมันดูเละเทะมากนะ สัตว์อสูรมันดันล้มลงไปอีกทำให้มีรอยเปื้อนใหญ่ ๆ คนดูก็หัวเราะเยาะกัน จี้โม่ก็ยิ่งดูถูกใหญ่เลย
ดูท่าจะไม่รอดแล้วสิคะเนี่ย
ครับ แป๊บเดียวจีโมก็วาดภาพดอกบัวตันของเขาเสร็จ เป็นภาพระดับ 3 เลยนะ ที่เรียกว่าเจตจำนงแฝงเลน คือมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่
แล้วภาพของจางส่วนล่ะคะ ที่เป็นรอยปื้นๆอะ
ตอนนั้นก็ยังดูเป็นแค่รอยเปื้อนจริง ๆ ครับ รองหัวหน้าสมาคมก็เลยตัดสินเบื้องต้นไปก่อนว่า จีโมชนะ
อ้าว แต่เรื่องยังไม่จบใช่ไหมคะ
ยังครับ จางซวนบอกว่า ภาพของเขายังไม่เสร็จ ขอทำขั้นตอนสุดท้ายก่อน
ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรคะ
เขาแค่ยกกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา แล้วก็เขย่าเบาๆเท่านั้นแหละ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
น่าทึ่งมากครับ หมึกที่ยังเปียกๆอยู่บนกระดาษ มันไหลรวมกันเอง เปลี่ยนจากรอยเท้ายุ่งๆกับรอยเปื้อน กลายเป็นภาพดอกเหมยที่ยืนต้นอยู่ ท่ามกลางโขดหินอย่างสง่างาม และภาพนี้ก็เป็นระดับสามเหมือนกัน
โห สุดยอดเลย ทำได้ยังไงเนี่ย
กรรมการก็เปลี่ยนคำตัดสินเป็นเสมอกัน
แต่จี้โม่คงไม่ยอมง่าย
ไม่ยอมครับ อ้างว่าจางเสื่องกงใช้ทั้งคนทั้งสัตว์ มาช่วยกันถึงจะเทียบเท่าเขาคนเดียวได้ จางเสื่องก็เลยถามกลับไปว่า งั้นต้องเป็นภาพระดับไหนละถึงจะยอมรับว่าแพ้
ๆ แล้วจี้โม่ว่าไงคะ
เขาก็ตอบแบบท้าทายเลยว่า ต้องระดับ 4 สมจริงสถานใจเท่านั้น ซึ่งเป็นระดับที่ภาพมันแทบจะมีชีวิตเลยนะ
ยากขึ้นไปอีก แล้วจางซวนทำยังไงต่อ
เขาขอยืมคบเพลิงมาอันหนึ่งครับ แล้วก็เอาไปอังใกล้ๆ ภาพวาดดอกเหมยของเขา
เอาไฟไปอังภาพเนี่ยนะคะ จะไหม้เอานะสิ
ระหว่างโคลนที่ติดตัวสัตว์อสูรเป็นสัตว์ร้ายปฐพีเขียว กับหมึกที่ทำจากศิลาดำ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับภาพคะ
สีของดอกเหมยบนภาพมันเปลี่ยนไปครับ เหมือนกับว่าดอกเหมยกำลังผลิบานจริง ๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมจางๆลอยออกมาจากภาพด้วย
มีกลิ่นด้วย
ครับ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ มีผีเสื้อจริง ๆ บินเข้ามาเกาะที่ภาพวาดนั้นเลย
โอ้โห เหลือเชื่อ นี่มันระดับ 4 ของจริงเลยนี่ฮะ
ใช่ครับ กลายเป็นภาพระดับ 4 สมจริงสถานใจ ไปแบบงงกันทั้งสมาคม จีโมนี่คืออึ้นไปเลยยอมแพ้แต่โดยดี
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ชัยชนะครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การวาดรูปธรรมดาเลยนะ
ถูกต้องครับ มันคือการผสมผสานความรู้หลายอย่างมาก ๆ ทั้งเรื่องการฝึกสัตว์ ความเข้าใจในคุณสมบัติของวัสดุ อย่างโคลนกับหมึก การควบคุมพลังเจินชี่ที่แม่นยำ แล้วก็จังหวะการเขย่า การใช้ความร้อน คือมันซับซ้อนมาก
เป็นการเปิดตัวในเมืองหลวงเทียนอู่ที่เรียกว่าเหนือความคาดหมายจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่เดินทางมาจนถึงการประลองที่สมาคมจิตรกรนี่
ครับ แสดงให้เห็นเลยว่าจางซวนมีวิธีคิด วิธีแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใครจริง
การที่เขาเอาชนะด้วยความรู้ที่ผสมผสานกันแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับเส้นทางของเขาในโลกที่เต็มไปด้วยอัจฉริยะอย่างเทียนอู่หรือเปล่าคะ
นั่นสินะครับ มันอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้พึ่งพาแค่พรสวรรค์ด้านใดด้านหนึ่ง แต่ใช้ความเข้าใจในหลักการต่างๆ มาประยุกต์ใช้ ซึ่งอาจจะเป็นหนทางของเขาในการก้าวข้ามยอดฝีมือคนอื่นๆ ก็เป็นได้ เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ